วันนี้เวลา 8:58 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุเฝ้าและคณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายไพรัช พรสมบูรณ์ศิริ อัยการสูงสุด นำคณะผู้บริหารสำนักงานอัยการสูงสุด และนางวรรณี พรสมบูรณ์ศิริ นายกสมาคมภริยาอัยการ พร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางจันประภาวิชิตชลชัย รองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้ สภากาชาดไทย นำนายอันซุน อะซาวา ประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทยูนิลีเวอร์ประเทศไทยและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภค เพื่อสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทย นายระดับกาญจนวนิชนายกสมาคมนาฏกรรมประเทศไทย นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันนาฏศิลป์สร้างสรรค์ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายวิธานพรหมสินทุศักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ 30 นำคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนเทพศิรินทร์โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยโรงเรียนอัสสัมชัญและโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ 30โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายบัณฑิตพัดเย็นนายกสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทยนำพระภิกษุและคณะบุคคลเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้พระภิกษุและคณะบุคคลเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและสมทบทุนการพัฒนาการศึกษาของสมาคมกับสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา คณะผู้บริหารและรองผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นระดับประถมศึกษาพร้อมผู้ทำคุณประโยชน์ต่อวงการศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มเกียรติคุณอักษรพระนามาภิไธยสธ.ในโอกาสนี้คณะกรรมการบริหารสมาคมร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์ไพรัช ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำผู้ช่วยศาสตราจารย์สุจารี บุรีกุล อาจารย์ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายนิพัฒน์ ปิ่นประดับ นิสิตปริญญาโท ภาควิชาวาริชศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา ศาสตราจารย์ สุชนา ชวนิช รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำ และอาจารย์ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานพร ก่อนเดินทางไปเข้าร่วมการศึกษาวิจัย กับคณะสำรวจทวีปแอนตาร์กติกแห่งจีน คณะที่ 41 ของสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีน PRIC ในปี 2568 ในโอกาสนี้ คณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามพระราชดำริ และคณะกรรมการภาคีวิทยาศาสตร์ขั้วโลกแห่งประเทศไทย ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ ณ วังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณทันตแพทย์วินัย สิริจิตร กรรมการมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกทันตแพทยศาสตร์และคณะนำผู้ได้รับพระราชทานทุน มูลนิธิอานันทมหิดล เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา และกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อดังนี้ นางสาววิสุตตา คำพาธี ผู้ได้รับพระราชทานทุน มูลนิธิอานันทมหิดล ประจำปี 2561 สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาขั้นสูง วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาทันตแพทยศาสตร์ ทันตกรรมบูรณะ จากมหาวิทยาลัยบอสตัน สหรัฐอเมริกา เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นางสาวนิชาพัฒน์ ปานัทโยธิน ผู้ได้รับพระราชทานทุน มูลนิธิอานันทมหิดล ประจำปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อ ระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิต ทันตกรรมคลินิก สาขาพยาธิวิทยาช่องปาก และปริญญาดุษฎีบัณฑิต สาขาพยาธิวิทยาช่องปาก มหาวิทยาลัยโอทาโก ประเทศนิวซีแลนด์